สวัสดีครับผมอยู่กับเต้พาเพลินครับมื้อนี้ สิพามาแกะกล่องซุ่มอ่ะ1 ล้านบาทอะครับพี่น้อง1 ล้านบาทอะครับพี่น้อง <laughs> เชื่อบ่ <laughs> แบบ อันนี้มาสองกล่องครับผมอันนี้กล่องน้อยครับบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง มีแต่ของเมียสั่งเบิดเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้กล่องใหญ่เลยครับผมกล่องมันใหญ่มากอะแล้วก็หนักมากด้วยครับผมกล่องสุ่มอ่ะ1 ล้านบาทนะครับผม1 ล้านบาทโอ้ครับพี่น้อง ใหญ่ครับยังบ่ทันได้แกะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาแกะเบิ่งนะครับผมว่าข้างในมันสิมีอหย่างแน่นะครับผม อันนี้ เอามาแกะกล่องน้อยก่อนดีกว่ากล่องนี้จะเป็นอะไร กล่องนี้นี่2 ล้านบาทครับพี่น้องกล่องสุ่ม2 ล้านบาท จะเป็นพวก ของใส่อย่างสีครับ ผมดูบอกนะผมเราซื้อมาจากที่ไหนครับ อะไรเนี่ย ไม่แฟน ไม่แฟนพาเด็กน้อยครับผมกล่องเนี้ย2 ล้านบาทนะครับพี่น้องเนี่ยครับ ไม่แฟนเด็กน้อยครับ จะให้ไป นี่มาแกะกล่องใหญ่ดีกว่าครับ เนี่ย กล่องสุ่มอะครับผม1 ล้านบาทนะครับผม <laughs> โอ้ มาเบิ่งครับพี่น้องว่าสิมีอหย่างเนี้ยนะครับผม เดี๋ยวจัดให้นะครับผม
อยากเช็คของ
โอ้ เช็คของเช็คของ
ต้อง
อันแรกนะครับผม นี่ ยังไง
ผ้าห่ม ฮานาโกะ
ผ้าห่มแกะได้บ่ บ่แกะดอก เป็นผ้าห่มครับพี่น้อง เป็น อหย่างไรนะเขาเอิ้นเป็นเนื้ออะไรนะอันนี้
เอ้ยกำมะหยี่
คล้ายๆกำมะหยี่หรือว่าผ้านาโนนี่แหละครับ เอาใส่ไปก่อนพี่เพื่อน นี่อะไร นี่ก็ผ้าห่มเหมือนกันนะครับผม
ดูตามบิลด้วยนะ
ผ้าห่มเหมือนกัน
ดูตามบิลด้วยว่าของครบหรือเปล่า
สวย นี่ครับผม อันนี้ก็ผ้าห่มอีกครับ กล่องซุ่ม1 ล้านบาทนะครับพี่น้องเบิ้งเพียง
มันมีผืนน้อยกับผืนใหญ่นี่
เนี่ยครับผม อันนี้เป็นผืนเล็กนะครับผม อันนี้เป็น ผืนใหญ่ครับผม
ผ้าเช็ดตัว
หืม
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวดิ
ของใคร
อันนี้เป็นอหย่างนี้
ปุ่ม
ผ้าห่มของยาภาษา
ผ้าห่มของลูกครับผม <laughs> ผ้าห่ม คิตตี้ผ้าห่มคิตตี้ โอ้ นี่น้ำบานมีอยู่ครับผ้าห่มเมื่อนครับ นี่ก็ผ้าห่มครับผม
อันนี้ให้เป็น60
อืม
อันนี้ก็ ผ้าห่มครับผม
เด็กกล่องก็ไหน
อันนี้ของฮันษา ผ้าคลุมหัว
อันนี้ของลูกเป็นหมวกสิ
เป็นผ้าห่มมีหมวก
จักเอียงมั้งนะครับพี่น้องนี่
ผ้าคลุมหัวมีหมวก
โอ้ แจ็คพอตแตกครับผม นี่พี่น้อง <laughs> ปอเปี๊ยะที่ไหน
ขนมปอเปี๊ยะ
อะไรอะปอเปี๊ยะ
อืม
ปอเปี๊ยะครับ
ซอยเป็ด
ขนม ปอเปี๊ยะเอาไว้นู่น อันนี้ ปึ๊บ เป็นผ้าห่มอันนี้ผ้าห่มอะไรอะ
นี่ ของแม่
ทำไมกระเป๋ามันสวยใช่
ไหนดูดิดูอันข้างในดิ
เป็น
มันจะใส่ยากนะ
นี่ครับผม
อันนี้สิผืนเราก็
กระเป๋างามครับ อันนี้เป็นผ้าห่มเดี๋ยวค่อยแกะเบิ่ง
ฮะ อ๋อ
อันนี้อะไรเอ่ย เพราะว่าผมสิเป็น นักสุ่มอันดับหนึ่งอะครับผมของผู้เขียวอะครับ
อ๋ออันนี้ใครสั่ง
แมสครับ
อืม
แมสครับ แมสสีดำเก็บไว้ แกะเลย เนี่ยเนาะพี่น้อง สิได้รถคือเขาบ่นะ <laughs> สิได้รถจักรยานยนต์บ่ โอ้ขนมครับ แบงแบงครับ <laughs> โอ้ เอาไปกินมีอยู่ สองซองแล้วขนม อีหยังเนี่ย
สับปะรด
ขนม
คุกกี้สับปะรด
พุทธพายสับปะรด นะครับ โอ้ อันนี้แมส แมส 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 แมส
ดูสีขาว
ขนาดกล่องสุ่ม1 ล้านบาทนะครับผม มีแมสนะครับผม นี่ก็โอ้ผ้าห่มเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีเป็นผ้าห่มข้างในจังซี่นะครับผม
เอ้า ตุ๊กตาใคร
นี่เป็นผ้าห่ม
ตุ๊กตาใคร เอ้า ไม่สั่งมาทำไมตุ๊กตา
โอ้นี่ ตุ๊กตาของอันซาหรือเปล่า
อันสานุ่นอันสานุ่น
เปลี่ยนตุ๊กตานะครับผม
อะไรน่ะ
มีหอยอย่างซี่เนาะ
อะไรน่ะ
ตุ๊กตา
ข้างในเป็นผ้าห่มอะ
เดี๋ยว
เป็นผ้าห่มอยู่ตูดอยู่ตูด
โอ้ ข้างในมันสิเป็น ผ้าห่มครับพี่น้อง ข้างในเป็นผ้าห่มครับ นี่บางดากมันสิ โอ้แม่นอีหลีครับข้างในเป็นผ้าห่มครับนี่ มันมีอยู่ข้างในจังซี่ครับแต่ว่าเราสิบ่แกะครับมันสิเก็บยากเดี๋ยว เราค่อยไปแกะทีหลังนะครับผม อันนี้ก็ ตัวละประมาณ 30,000 ได้ครับผมเนี่ยลิงตัวเนี่ย 30,000 ครับ
อันสานุ่น30,000เอาไหม
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อะไรอ่ะ
มัน
เป็นกระเป๋าผ้าเฉย
เขาไม่ใส่เป็นของฝากไง
อ๋อ เป็นถุงใส่ของฝากว่า วางไว้พูดก่อน
ใส่อะไรใส่ผ้าห่มน้อยอ่ะ
นี่อหย่างเนี่ยพี่น้องมันคืออหย่างเนี่ยอ่านบ่ออกคือกันเด้อภาษาอังกฤษอ่ะ
อะไร ฮะ
อ่านานทานะโอ้ เป็นผ้าห่มจังซี่ครับผมก็เป็นชุดของขวัญนะครับผมแบบ เขาเอาไปให้ ปีใหม่ได้อะครับน่าจะเป็นผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าจังซี่ครับ น่าสิแม่นครับพี่น้อง นี่แหละครับกล่องสุ่ม1 ล้านบาทนะครับผม อีคุณแม่บ่ต้องอยากเห็นดอก
ไม่ใช่เขากล้องเขา
คือกันครับผม คือ กล่องนี้กันนะที่ 30,000แล้วครับผมลิงก์กับ 30,000อ่ะอันนี้ก็ เพราะผมจะเป็น คนสุ่มอ่ะ ที่ดังที่สุดในภูเขียว <laughs> อันนี้เป็นสีอันนี้กับสีเขียวกันครับพี่น้อง เป็นนี้กัน กล่องละหมื่นอ่ะเอาลดเราติว่าหัน 30,000 <laughs> แดนเอียงนี่ กระทะปิ้งย่างนะครับผมกระทะน้อยเนาะเป็นกระทะน้อยปิ้งย่างอ่ะ แต่ว่าเขา สิบ่แกะครับ หรือว่าเขาสิแกะให้พี่น้องเบิ่งแกะให้พี่น้องเบิ่งจากอันครับ ปกติผมก็บ่ได้แต่งตัวหล่ออยู่เท่าไหร่ <laughs> เจอแล้วกระทะน้อย โอ้ โมเมนต์เอาไว้เล่นเฮียนหน่อยสิครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม ไซส์เล็กๆนะครับผมมินิมินินะครับผมเตาปิ้งย่างนะครับผมนี่ แถมสายไฟครับผมโอ้ยเหรียญเฮียนหน่อยครับพี่น้องเอ้ยอันนี้ราคาอยู่มัน5,000 กว่าบาทนะครับพี่น้อง บ้า มันจะบ่เกินล้านเด้อเนี่ยของเบิดเนี่ย <laughs> เอาเก็บไว้ก่อนเตา นะ นี่กะ เตาปิ้งย่าง กระทะปิ้งย่าง แมส ผ้าหุ้มครับผมผ้าหุ้มมือกันนะครับผมเป็นผ้าหุ้มมือกันเอาไว้ไปแจกปีใหม่ครับพี่น้อง เอาไว้ไปแจกปีใหม่ โอ้ หลายอยู่ดิ ผักกรอบครับผมผักกรอบครับขนมผักกรอบครับพี่น้อง โอ้ย ขนมผักกรอบเอาวางไว้นี่ อันนี้อะไร ที่ไล่ยุง เป็นน้ำยาไล่ยุงนะครับผม เป็นน้ำยาไล่ยุงแบบเสียบแบบเป็นไฟฟ้าครับพี่น้องเนี่ย เฮ้ย จะเร็วเลย อันนี้น้ำยาไล่ยุงน้ำยาไล่ยุง น้ำยาไล่ยุง น้ำยาไล่ยุง เสื้อครับผม เสื้อลายคิตตี้ครับพี่น้อง ห่อมาอย่างดีเลย โอ้เสื้อกันหนาวเป็นเสื้อ ของพูม่าครับผมเสื้อกันหนาวของพูม่านะครับผม งามอยู่ครับหนาๆเลยเสื้อกันหนาวของ พูม่า
กางเกงตัว เสื้อยืดตัว เสื้อคลุมตัว
อ๋อทีมงานแจ้งมาครับบอกว่าอยู่ในเนี่ย ที่เป็นเสื้อยืดเสื้อกันหนาวแล้วก็เป็น
เกงวอร์ม
กางเกงวอร์มนะครับผมอยู่ในนี่มี3ตัวนะครับผมเป็นของพูม่าครับผม พูม่า นี่ก็เป็นของพูม่านะครับผมอ๋ออันนี้มันคือสีก็คือ นี่เป็นเกงวอร์ม ใช่อยู่ป่ะ นี่ก็เป็นเสื้อของพูม่านะครับผมแต่ว่ามันเป็นสีขาวครับพี่น้องอันนี้ อ๋อเสื้อยืด ว้ายเสื้อหมาด้วยนะ โอ้ ได้เด้อ นี่เป็นกางเกงวอร์มนะครับผม ของพูม่าเหมือนกัน เก็บไปก่อน ไม่ใช่หนาหนาวพอดีครับพี่น้องเอ้ย สองอันนี้ก็สิอยู่ประมาณ 20,000 นะครับพี่น้อง อ่ะอันนี้อิหยังไง ผ้าพันคอ ผ้าพันคอ ลาย กุชชี่
ผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่
แม่นบ่ <laughs> ผ้าคลุมผ้าคลุมครับผมก็ผ้าคลุมกันหนาวนะครับผม แล้วก็ <laughs> เป็นขาตั้งโทรศัพท์นะครับผมโอ้สภาพเละมาแล้วครับ เป็นขาตั้งโทรศัพท์ธรรมดาทั่วไปจังซี่ครับนี่ เอาไว้ตั้งโทรศัพท์เอ้ย เอาอันนี้เป็นขาไม้นี่ มีไม้พร้อม อ๋อมันเป็นขาไม้กับขาตั้งอ๋อแถมให้สองหัว นี่ครับผม เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับผมกล่องบักใหญ่เบิดแล้วเบิดแล้ว นี่แหละครับผมกล่องสุ่ม1 ล้านบาทของเต้พาเพลินนะครับผมผมเอาเหรียญชื่อ <laughs> จากมันเป็นกล่องสุ่มหรอกครับผมก็ ซื้อตามรายการมาดิ <laughs> โอเคครับก็ นี่ของทั้งเบิดนี่นะครับผม1 ล้านบาทอะ พี่น้องที่เอาบ่ครับ <laughs> หรือผู้ใดอยากได้สิ้นใดนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมก็นี่พามาแกะกล่องมื้อนี้เป็นไดพี่น้องก็ลองเบิ่งครับผม จะผู้ใดอยากเล่นกล่องสุ่มกล่องหยังซี่เนาะครับผมก็ลองเบิ่งก็ เลือกหมวดหมู่ที่เราอยากจะได้นะครับผมบ่ว่าสิเป็นเครื่องสำอางหรือเป็นของใช้อิหยังเสียนะครับผมก็ลองเบิ่งครับผมลองไปหาเล่นเบิ่งเด้อบ่ได้แนะนำจังไดดอกครับผม <laughs> โอเคครับแล้วค่อยมาติดตามดูใหม่นะครับผมว่าเต้พาเพลินจะพาไปทำอะไรและจะแกะกล่องหรือจะไปกินอะไรก็ต้องติดตามไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ไปแค่นี้นะไป